เป็นยังไงบ้าง
ยังไม่กินไม่นอนเลย เช้าวันที่ 3 ของการรักษาพังสร้อยฟ้า เมื่อคืนนี้หลังจากปล่อยไปพักผ่อน ช้างค่อนข้างดูอ่อนแรง ดูจากเท้าที่เตะทราย และมีอาการเดินวนเป็นวงกลมตลอดทั้งคืนค่ะ เช้าวันนี้เราเลยตัดสินใจกันว่าจะรักษาช้างในคอกนอน เขาจะได้รู้สึกผ่อนคลายมากกว่า เช้านี้ฉี่มีสีเข้มขึ้นค่ะ ระหว่างที่พี่ควานผูกมัดช้าง หมอก็รีบเตรียมยาและน้ำเกลือ เพื่อใช้ในการเปิดเส้นค่ะ เช้านี้ช้างมีอาการอ้าปากบ่อย และมีน้ำลายไหลออกมา หมอสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นอาการปวดฟันค่ะ หมอพยายามดูภายในปากของช้าง แต่ก็ยังมองไม่เห็นฟัน และดูเหมือนว่าช้างจะมีอาการกลืนลำบากร่วมด้วยค่ะ ก็เลยมีน้ำลายไหลออกมาแบบนี้ วันนี้ช้างมีอาการตกใจต่อสิ่งเร้ามากกว่าเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงดังเพียงเล็กน้อย หรือว่าเวลาที่เข้าไปทำอะไรกับช้าง เขาก็จะมีอาการสั่นกระตุกแรงมากกว่าเดิมค่ะ สังเกตเห็นว่าสองขาหลังของเขากางออก เพื่อใช้ในการพยุงตัว เพราะบางครั้งกล้ามเนื้อขาก็เกร็งกระตุกแรงจนทำให้พยุงตัวได้ยากค่ะ หมอให้ยาและเฝ้าดูอาการไปเรื่อยๆ เนื่องจากพังสร้อยฟ้ายังไม่สามารถกินน้ำและอาหารได้ น้ำเกลือก็เลยจะเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะสำหรับผลเลือดวันนี้ของพังสร้อยฟ้า ค่าไตดีขึ้นนิดหน่อยค่ะ เพราะเราให้สารน้ำเยอะมาก ค่าการอักเสบของกล้ามเนื้อสูงขึ้น เนื่องจากกล้ามเนื้อหลายจุดยังสั่นกระตุกอย่างต่อเนื่อง ช่วงบ่ายหมอก็เลยจะปั่นน้ำผลไม้ให้กินค่ะ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะป้าสร้อยฟ้าไม่เอาเลยค่ะ เอางวงหนีอย่างเดียว ยิ่งถ้าเราไปบังคับมากๆ ป้าสร้อยก็จะมีอาการตื่นตกใจ กล้ามเนื้อสั่นกระตุกมากกว่าเดิมจนแทบจะยืนไม่ไหวเลยค่ะ เราก็เลยหยุดเรื่องการปั่นน้ำสมูทตี้ไว้แค่นี้ก่อน และสิ่งที่ทำให้หมอแทบจะร้องไห้ ก็คืออยู่ดีๆ ป้าสร้อยก็หยิบหญ้าเข้าปาก แล้วก็เคี้ยวๆแบบนี้ค่ะ แต่เหมือนการเคี้ยวหญ้าของป้าสร้อยจะดูแปลกๆ เหมือนกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเคี้ยวไม่มีแรงเลย แค่ขยับปากเฉยๆ แต่ไม่สามารถเคี้ยวให้ละเอียดและกลืนลงไปได้ และถ้ายิ่งเคี้ยวไปนานๆ กล้ามเนื้อใบหน้าก็จะมีอาการสั่นกระตุก หมอเฝ้าดูอาการไปสักพัก ก็เริ่มเห็นว่าช้างมีอาการทางระบบประสาท ตั้งแต่เดินวนเป็นวงกลม กล้ามเนื้อบริเวณขาบริเวณงวง และบริเวณปาก มีอาการสั่นกระตุกอยู่เรื่อยๆ อีกทั้งยังมีอาการเคี้ยวและกลืนลำบาก อาการเหล่านี้คล้ายกับโรคบาดทะยักค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับอาการปวดฟันที่คุณป้าสร้อยเป็นมาก่อนหน้านี้ เป็นไปได้ว่าอาจจะมีฟันผุและติดเชื้อบาดทะยักจากฟันที่ผุนั่นเองค่ะ หมอไม่อยากให้การคาดการณ์ของหมอถูกเลยค่ะ เพราะว่าโรคบาดทะยักในช้างมีโอกาสรอดน้อยมาก ยาที่ใช้รักษาก็มีราคาค่อนข้างสูง ทุกคนคิดว่าหมอควรจะทำยังไงกับเคสที่มีโอกาสรอดน้อยคะ ใช่แล้วค่ะ หมอไม่ยอมปล่อยให้เขาจากไปง่ายๆหรอก คืนนี้เราก็เลยมีการให้น้ำเกลือจำนวนมาก เพื่อเติมพลังงานให้กับป้าสร้อย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะคะ น้ำเกลือให้ไปประมาณ 1 120 ขวด จนป้าสร้อยฉี่ออกมา สีฉี่ก็ยังไม่ใสมากนักนะคะ นอกจากหมอแล้วพี่ควานก็ไม่ท้อใจเหมือนกันค่ะ ช่วยกันดูแลป้าสร้อยตลอดทั้งคืน ต่อให้ต้องใช้น้ำเกลือใช้ยาเยอะแค่ไหน ต่อให้รู้ว่ามีโอกาสรอดน้อยมาก แต่หมอก็จะช่วยสุดความสามารถค่ะ ฝากทุกคนอุดหนุนสินค้าช่วยช้าง เพื่อเป็นทุนในการรักษาช้างของเราด้วยนะคะ สู้กันต่อไปค่ะ